วันนี้กล้วยจะพามาเดินเล่นในใจกลางเมืองที่กล้วยกับอาริฟอาศัยอยู่ช่วงนี้ผู้ติดตามใหม่ๆก็มาคอมเมนต์ถามตลอดว่ากล้วยอาศัยอยู่เมืองอะไรในตุรกีกับอาริฟอาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
ช่วง กล้วย
bursa ประเทศตุรกีหรือตุรเคียเป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นลำดับที่
ซึ่ง
4 ของตุรกีเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดอิสตันบูลที่เป็นเมืองท่าส่วนใหญ่คนที่จะเดินทางมาก็ต้องมาลงตรงนี้ซึ่งเวลาที่กล้วยจะกลับไทยใช้เวลาเดินทางจากบ้านที่
และ ส่วน ซึ่ง กล้วย
bursa
ไปลง
ที่สนามบินอิสตันบูล4 ชั่วโมงถือว่าสะดวกอยู่ไม่ใช่น้อยที่กล้วยอาศัยอยู่ที่นี่มา
ก็ เท่า
8 ปีแล้วสิ่งที่กล้วยชอบที่สุดของที่นี่ก็คือวิวแล้วก็อากาศ
สิ่ง
คือวิวสวยมากเวลาขับรถเดินทางไปไหนก็จะเห็นวิวภูเขาอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะอยู่ในตัวเมืองที่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีมลพิษแม้แต่ในใจกลางเมืองแบบนี้ถึงแม้ว่าผู้คนจะชอบพ่นควันดูดบุหรี่ทุกที่ทั้งชายและหญิงไม่สามารถทำให้อากาศเป็นพิษได้ยกเว้นเราจะเข้าไปนั่งใกล้ๆคนดูดบุหรี่สะใภ้ตุรกีบ่นกันกรุ๊ฟค่ะเรื่องนี้กล้วยก็ไม่ชอบคนดูดบุหรี่นะคะดีมากเลยที่อาริฟไม่สูบก่อนมาเจอกล้วยนะ
อาจ เวลา แม้ แล้ว ถึง ก็ไม่ ยก สะ ดี ก่อน แอล
เขาก็ไม่ดื่มกล้วยนี่แหละที่เป็นคนพาอาริฟดื่มทุกวันนี้ก็คือซื้อมาดื่มที่บ้านกัน2คนเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวร้านเหล้าเท่าไหร่คอมเมนต์ถามตลอดว่าที่เนี่ยมีแอลขายมีผับบาร์เหมือนที่ไทยไหมตอบก็คือมีจ้ามีทุกอย่างแทบจะเหมือนที่ไทยเลยแค่ไม่เยอะเท่าที่ไทยแค่นั้นที่นี่เป็นประเทศที่ค่อนข้างเสรีผู้คนก็รักสัตว์โดยเฉพาะน้องหมากับน้องแมวเป็นประเทศที่แยกศาสนาออกจากการเมืองการปกครองนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลยผู้คนก็ชอบออกมาเดินเล่นกินลมชมวิวช้อปปิ้งดูนั่นนี่ตลอดผู้คนก็อัธยาศัยดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับนักท่องเที่ยวตลอดคล้ายกับเมืองไทยของเราเลยค่ะเมื่อก่อนตอนมาอยู่ตุรกีใหม่ๆก็ขยันออกมาเดินเล่นชมเมืองกับอาริฟสุดๆข้าวใหม่ปลามันอ่ะเนาะออกมาเดินเล่น
กล้วย ทุก เพราะ มี คำ มี แต่ ที่ ผู้ และ มี แล้ว แถม ยิ้ม ใกล้ ค่ะ ก็ ก็
feel คนรักโรแมนติกสุดๆแต่ตอนนี้นะหรอนานออกมาทีค่ะแล้วเหนื่อยเดินไม่ไหวพอได้ออกมาเดินเล่นแบบนี้อีกคือยังชอบอยู่นะอากาศดีจริงๆค่ะแล้วเวลาที่กล้วยออกมาเดินข้างนอกแล้วถ่ายวิดีโอแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดจะคิดว่ากล้วยเป็นนักท่องเที่ยวจะให้ถ่ายแถมให้ความร่วมมืออีกด้วย
นั่น แก่ เดิน แต่ ก็ ค่ะ เพราะ เขาก็ เขาก็ แถม